เนี่ยคณะกูจะเรื่องเลยแหละ
ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
อ๋อ นี่ไง
โอ้มีสีทองนี่ไง
เฮ้ยที่บ้านเราก็มีแต่มันดำปี้เลยอ่ะ
อุ้ย เออนี่มันสีทองข้างๆอ่ะพุงเนี่ย
เออ
ให้จับนิ่งเลยแหละเขาอะ
นะ
ข้างแก้มเนี่ย
แล้วมันไม่มียางมันเหรอพี่
ไม่
ไม่ออกเขาไม่ปล่อย
เขาเล่นได้แค่ตัวหกคู่ตัวเดียว คือเขานอนกลางวันเราก็ไม่อยากยุ่งเขา
อ๋อนี่ไง
โอ้โหสีทองเลยอ่ะ
ทีนี้มาเสียเวลาแล้วก็ให้ดู
ของเรามันไม่ทองมันดำปี้เลยอ่ะตัวอย่าง
เดี๋ยว
โอ้เถอะ
นี้อ่ะของเรา
ที่งดทุกของตัวนั้นโหเรื่องปึ๊ดเลย
นะ
เหรอ
หงายท้องเลยพี่หงายท้องเอองวดนี้หงายท้อง
ผมยัง ฮะ ไปทำกันทำไมไม่เอาอย่าไปทำเขาไม่เอา
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่ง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 อีกแป๊บนึง
อย่าไปยุ่ง
มาให้โชคให้ลาภ
โอ้
สวยจังเลยเนี่ย
โหที่จริงเรื่องวันนี้นะ
นี่
ที่เวลา
ตาให้
ขอให้ลาบจะเรื่องปัดเลย
สีทองเลย
มาให้โชคให้ลาภเว้ย
โอ้สีทองเลยนี่
คุณตาสีทอง
มาเนี่ย
ฮะ
สาธุสาธุ
ขอให้เฮงทุกคน
อืม
ทำไมตาเขาสีทองอะ
ไม่รู้ยังไง
ดูสิป้าแม่เห็นไหม
เออใช่ใช่ใช่
ทางนี้ก็เนี่ยมันสีทอง
ตาสีทอง
ที่จริงร่างนี้จะเรื่องปัดเลย
อืม
เนาะ
เดี๋ยว
นี่เขาเป็นที่
อืม
มันคกสีทอง
คุณส่งลูกกระตาดิ
มาสีทองเลยไหม
เออ
ตาสีทอง
ใช่ใช่ใช่ นี่
เออเนี่ยตา
ตกนะเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ดู
มัน
ลูกเดี๋ยวตก
ตาเนี่ยดูตานะ
ไม่ตกหรอกมันไม่ตกหรอกเชื่อผมดิ
ไม่กลัวเขาเจ็บ ไม่กลัวอะไรหรอก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดูตานะตาถอนแทงเลยนะเห็นไหม
เออสีทองโอ้ยตามันเป็นยังไงวะ
ตาสีทอง เห็นมาก็ถึง
ตาดูดิ
ตาสีทอง
ได้บอกไงว่าคางคกไม่ธรรมดานะ
ใช่ดูดู
นิ่งๆลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูก
ว่ะเลี้ยง
ว่าไงครับ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูก
ท้องแข็ง
ว่าไงอ่ะ ไม่เกินไม่เกิน
นี่
แล้วเขาไม่มียางมันเหรอ
ไม่เกิน
ไม่มีเขาไม่ปล่อย
ไม่มีธรรมดามีนะ
เออ
เขาไม่ปล่อย
เดี๋ยว
บ้านกลับบ้านเขากลับแล้วกลับไปที่นอน
กลับบ้านเถอะเลย
เข้าไป
ไปแล้วไปที่นอนละไม่อยู่หรอก
กลับบ้าน
กลับไม่อยู่หรอกเขาจะ
วันนี้ขอให้เราถูกหวยนะ
ขอดูท้องเลยเด็ก
เอ๊ะมันเหมือนนิ้วมันยาวออกมามันผิดปกติไหมนะ
ฮะ
ไม่รู้ผมไม่เคยจะ
เนี่ยนิ้วเนี่ยนิ้วเนี่ยเนี่ยไหม
อ๋อใช่นิ้วคางคกไม่ใช่มันยาวขาหลังอะขาหลังมันยาวอย่างนั้นนะ
ผมไม่เคยจับ
เนี่ยนิ้ว
นิ้วอะ
ผม
เนี่ย
เออขาหลังยาว
ไม่เคยจับผมไม่เคยจับดูเลยไม่เคยไปกวนเขา
อุ้ยคางคกแปลกอะนิ้วไม่ใช่แบบนี้
ดู
ทางโน้นก็ยาวนะ
ของบ้านเราว่ามันข้าม
ข้างนี้
ไปแล้ว
ดูนิ้วเขายาวมากเลยอะ
เดี๋ยวให้เขาดูก่อนให้คิด
ยาว
อ่ะเอาเลยพี่เอาไปเลยพอละ
จะเข้าบ้านเหรอ
ไป
เข้าบ้านเลย
<laughs>
เรื่องอยู่
ไหนเอาไปไว้ไหนอะ อยู่ในบ้านเหรอ
ครับ
อยู่ในรูอิฐบล็อก
ไหนอะ
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปลูกเข้าบ้าน
อ๋อเนี่ยเหรอ ป้าดเนาะ
เข้าบ้านไปลูกไปเลย
อ๋ออยู่ในนี้
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปเข้าบ้าน
อืมแล้วแมวไม่เอาเป็นนะ
ไม่ยุ่งครับ
ครับ
แต่ตั้งคนนั่งอยู่ครับ
เหรอ
เขาจะเล่นได้กับตัวนั้นตัวเดียวผมบอกเขา
ครับ
เข้าบ้านไปลูกไปแล้วเข้าบ้านไปเขาดูหน่อยเดียวละไปเลย
อืม
ไปเขาได้ปะ
อ๋ออยู่ในรูนี้
ครับ รูจะเล็กแหละ
อืม
ตัวใหญ่เขาได้